สวัสดีลูกค้าที่ติดตามร้านเทนเจริญยนต์นะคะ วันนี้นะคะที่ร้านมีจอบหมุนตาช้างมือสองสภาพสวยใช้งานน้อยนะคะ มาบอกขายนะคะ ตัวนี้เป็นจอบหมุนตาช้างรุ่น RX 165E นะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาโรตารี่สภาพดีมือสองไว้ใช้งานโทรติดต่อเราได้เลยนะคะ ร้านอยู่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ราคาบอกไว้ที่ 42,000 บาทนะคะ พร้อมยอยปั่น สนใจนะคะ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 086-0631832 ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ผานพรวนโรตารี่มือสองนะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นเลยค่ะที่ร้าน สนใจรุ่นไหนหารุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ